ครับสวัสดีครับผมวิชัยกำเนิดมงคลครับ เกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดที่1ประจำปี 2566 ครับ กว่าเราจะมาถึงวันนี้ได้นะครับเราก็ ฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ สู้มา 10 ปีครับกว่าจะเห็นผลครับผม
ทำกาแฟเนี่ยนะ
ครับผม
เอ๊ะเดิมทีนี่ที่บ้านทำกาแฟหรือเปล่า
มะนิพฤกษ์ทำขิงกับกะหล่ำเป็นหลักครับ
อืม
ก็เราก็มาทำกาแฟพี่น้องในหมู่บ้านก็บอกว่า มันจะได้เหรอมันเป็นเกษตรปราณีตที่ คนอื่นเขาไม่ทำกันเรามาทำอย่างนี้ครับเราคิดว่า
อืมอืมอืม
เราอยากสร้างมุมมองใหม่ให้ คนอื่นได้มองพี่น้องมองว่า เรานะมีคนที่ดูแลพื้นที่ป่าต้นน้ำน่านอยู่อย่างนี้ครับ
อืมอืม
เราก็ ถือว่าเราประสบความสำเร็จก้าวหนึ่งครับ เราก็ได้รางวัลอันนี้เราจะมีกำลังใจมากขึ้นเราก็จะไปสู้ต่อเรื่องการฟื้นฟูพื้นที่ป่าและก็การสร้างรายได้ให้พี่น้องม้งในชุมชนครับ
แรกแรกที่เรามาทำน่ะกี่ปีที่ได้ผลว่าชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านมองว่าเออได้ผลจริงๆอ่ะ
ประมาณ7 ปีครับถึงจะเห็นผล
7 ปี เห็นว่ากว่าจะได้รางวัลวันนี้ก็เคยได้รางวัลอย่างอื่นมาพอสมควรแล้วใช่ไหม
ก็เราประกวดกาแฟมาตั้งแต่ปี 2563 ครับก็ได้รางวัลเริ่มได้รางวัลตั้งแต่นั้นมาโดยเฉพาะปีนี้เราก็ประกวด
ครับ
แรงหนึ่งทุกเวทีประกวดมาทั้งหมดครับ
อืม ก็เลยได้อันนี้มาอะไรที่ทำให้เราได้รางวัลวันนี้มาคิดว่าตัวไหน
คิดว่า กรรมการเล็งเห็นถึง กรรมการเล็งเห็นและให้คุณค่าในสิ่งที่ เราทำบนดอยก็คือเรื่องการฟื้นฟูพื้นที่ป่าและสร้างรายได้ให้พี่น้องในชุมชนครับผม
อืม ตอนนี้มาถึงวันนี้10 ปีแล้วเรามีผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเด่นเด่นที่สู้กับเขาได้อย่างสบายๆเนี่ยตอนนี้
อะไรนะครับอีกรอบนึงครับ
ตอนนี้10 ปีที่เราทำมาเนี่ยตอนนี้ประสบผลสำเร็จแล้วอะไรที่ตัวที่เด่นเด่นของเราที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าสู้เขาได้อะ
ครับผมก็ผลิตภัณฑ์ของเราตัวหลัก แล้วก็ เป็นพระเอกของเราแล้วก็คือกาแฟสายพันธุ์เกชาครับเป็น สายพันธุ์อาราบิก้าที่ดีที่สุดในตระกูลอาราบิก้าครับก็
อืม
อันนี้ตัวนี้ถือว่าเป็นกาแฟที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกครับว่าเป็นกาแฟ ที่ทุกคนดื่มแล้วให้นึกถึง เวลาที่เราไปอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ครับมีความซับซ้อนทั้งเรื่องกลิ่นและรสชาติครับ
อืม อ๋อ ตอนนี้สำเร็จในไทยแล้วคิดว่าจะรุกตลาดไปยังต่างประเทศบ้างไหม
ปีนี้เราได้ นำกาแฟของเราไปให้ต่างชาติได้รู้จักก็คือ รายการแข่งขันระหว่างประเทศที่เราเรียกว่า Cup of Excellence เป็นรายการที่
อืม
เปิดให้ผู้เล่นทั่วโลกได้ลงมาประมูล
อืม
ซึ่งปีนี้เนี่ยแรงหนึ่งของผมเนี่ยถูกชาวไต้หวันประมูลไป ก็ ทำให้คนต่างชาติได้รับรู้ว่ากาแฟ เมืองไทยเราเนี่ยยังก็มีดี และก็โอกาสที่จะแข่งขันกับตลาดกาแฟโลก ค่อนข้างมีศักยภาพพอสมควร
โอเค